สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับนำพระดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับเหรียญนี้ก็คือเหรียญหลวงพ่อพุ่ม วัดบางโคล่นอกนะครับผม เป็นเหรียญสร้างปีพ.ศ. 2516 นะครับผม ก็จัดสร้างเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2516 นะฮะสร้างโดยพระครูสุวรรณนะครับ เจ้าอาวาสสมัยนั้น เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับพิมพ์นิยมนะครับเป็นเหรียญย้อนยุค เหมือนกับรุ่นแรกนะครับผมสามารถสังเกตได้ สามารถสังเกตด้านหลังนะครับรุ่นนี้จะเป็น บล็อกแตกนะฮะรุ่นบล็อกแตกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะในวันที่จัดสร้างก็ตามที่หาข้อมูลมาก็คือมี การหลอมนะฮะวันนั้นนะก็คือเบ้าหลอมระเบิดนะครับ ทำให้น้ำมวลสารที่ร้อนอยู่นะฮะร้อนๆอยู่ก็เกิด ไหล ลงมาโดนกับ ท่านที่กำลังช่างกำลังที่กำลังเททองอยู่ตอนนั้นนะฮะเทมวลสารอยู่ตอนนั้น แต่ก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆนะครับ ก็ยัง แบบว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่ เกิดขึ้นในวันนั้นแล้วคนก็ที่ร่วมในงานก็ ต่าง พบเจอนะครับ ต่อไปก็คือเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญที่มีการจัดสร้างชัดเจนเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่นะฮะเกจิสมัยนั้นดังๆก็ไปร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อพุ่มนี่ก็คือ ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์อีกคนหนึ่งของกรมหลวงชุมพรหรือว่าเสด็จเตี่ยของเรานี่นะครับ เหรียญนี้นะครับก็มีเหรียญปลอมออกมาค่อนข้างเยอะนะครับพอดีผมไปเจอเหรียญนี้นะครับก็เลยซื้อมา นำเสนอนะครับ ก็คือราคายังหลักร้อยนะครับหลักร้อย ยังพอจับต้องได้นะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้เหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ดูถ้าดูของจริงแล้วก็จะเข้าใจง่ายๆนะครับผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ เวลาส่องก็ดูที่ตรงใบหูนะฮะก็จะมีติ่งเกินตรงนี้นะครับ ตรงใบหูสังเกตดีๆนะครับ ใบหน้าของท่านนะฮะก็จะเป็น มิตินะครับมีการแกะที่ชัดเจนนะครับสวยงาม นะครับ ดวงตาคมลึกนะครับ ตรงหูด้านซ้ายที่เรามองไปเนี่ยก็จะมีติ่งชี้ขึ้นไปนะครับ เป็นเส้นนะครับ เราก็จะมีติ่งด้านข้าง นะครับ ลองจดจำแม่นๆนะครับใบหน้าท่านนะฮะ โอเคนะครับ ลองดูหูด้านนี้นะฮะก็จะมีเหมือนกัน เหรียญที่เห็นนี่ก็คือเหรียญรุ่นบล็อกแตกนะครับบล็อกหลังแตกนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าหลังแตก ตรงไหนนะครับ และจุดหนึ่งนะฮะที่เหรียญเก๊ทำค่อนข้างที่ว่ายังไม่เจอ ก็จะมีจุดตรงคอนะครับ ตรงคอท่านตรง สังเกตตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็จะมี อันนี้นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นเส้น ซ้อนตรงใต้คางนะครับ ลองไล่ลงมานะฮะ เส้นเห็นไหมครับขนแมวพื้นเหรียญพวกนี้นะฮะสำคัญนะครับ ก็คือเป็นธรรมชาตินะครับ คมชัดนะครับคม ต้องคมชัดด้วยนะฮะ นะครับเส้นตรงนี้นี่ตรงนี้ก็สำคัญครับ ตรงเส้นนี้นะฮะสังเกต ตรงนี้ฮะ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้สังเกตดี นะครับ นี่ครับชัดๆจะต้องเป็นลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับ ดูความคมความชัดนะครับ รายละเอียดมีให้จดจำหลายจุดนะครับ อันนี้ก็คือจะชี้เฉพาะจุดที่ว่าผมใช้ดูนะครับว่า ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะพื้นเหรียญตรงด้านขวาเนี่ยนะฮะ สังเกตดูนะครับตรงคอตรงหลังใบหูท่านนะ จะนูนๆนะครับ สองกล้องไปจะเห็นชัดเลยเห็นไหมครับ จดจำดูนะครับตรงนี้ สำคัญ ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ครับนี่หูเจาะนะครับ หูเจาะก็จะประมาณนี้นะฮะ รายละเอียดอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่เห็นก็คือจะเป็นตรงถ้ามีห่วงเดิมนะครับ ห่วงเดิมนะครับ จะเป็นเส้นนะฮะลองสังเกตเดี๋ยวผมจะลอง ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ เป็นเส้น ลักษณะห่วง ที่คล้องอยู่เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ของเดิมจะเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นเส้นวิ่งไปเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับนั้นประมาณนี้ ลองพลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังก็ดูลักษณะนะครับ ดูยันนะครับ ยันนะครับ ชืดนะฮะไล่มาทีละตัว เห็นไหมครับ ลักษณะยันคมชัดนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีเส้นเกินนะครับ ตรงเส้นยันลากขึ้นมานี่ ครับก็จะประมาณนี้นะฮะเหรียญนี้ดูง่ายครับถ้าเคยเห็นของจริงนะ อ่ะแล้วเรามาดูตรงที่แตกนี่นะครับ ตรงแตกหลังแตกตรงนี้ นี่ฮะ ตรงแตกตรงร่องนี้จะคมนะครับ ครับชัดเจนนะครับตรงนี้ นะครับรูเจาะก็เป็นธรรมชาตินะครับ เรามาดูขอบตัดนะครับ สุดท้าย ก็ต้องมา เช็ครายละเอียดที่ขอบตัดนะฮะ ขอบตัดก็จะมีตรงนี้นะฮะตรงที่สังเกตที่ผมใช้ดูก็จะมีตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นร่อง เป็นแท่งตรงนี้นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ครับเหรียญรุ่นนี้ น่าใช้น่าสะสมครับราคาไม่แรงนะฮะ อนาคตผมก็ว่าน่าจะมีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้วยเป็นพระปีลึกนะครับแล้วก็ เป็นพระที่จัดสร้างดีพิธีใหญ่นะฮะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบ่อยครับกับผู้ที่ศรัทธาในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปาฏิหาริย์เรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆก็มีมานะครับ นะครับ หลวงพ่อพุ่มนะครับเหรียญรุ่นแรกนี่โอ้โห ราคาเป็นล้านนะครับ เราก็ใช้เหรียญลองๆก็ได้นะครับ ถ้าเราศรัทธานะครับ แล้วก็จะทำให้มีความสุขกับการสะสมนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมเดี๋ยววันหลังจะนำเหรียญสวยๆมาให้ดูอีกนะครับขอบคุณครับ